นะครับผม เจ้าภาพบ่ อันนี้บอสนุนะครับผมเจ้าภาพเหรอ อันนี้เจ้าภาพนะทุกคน คณะเจ้าภาพเพื่อนมาพี่น้องครับผมอาอายสวัสดีครับผมเปิดวงแสดงอยู่ที่ไหนครับ น่าจะโรงเรียนบ้านคอดอนเทียนนะครับผม
จ้างหมอลำมาลัง
เจ้าภาพมาจ้างอลังการโชว์พี่น้องคร
เพิ่นเจียวัเพิ่นเจียวประมาณสามสิบคิวนี่แหละ
บผม มีสามสิบคิวสวัสดีครับผมมาแต่ทางไหนเนาะครับผมนี่
เนี่ย
ให้ไปถึงร้อยคิว <laughs> เอาอยู่ครับข้างใน <laughs> มาแต่ทางไหนเนาะครับผมนี่ โอ้สวัสดีครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมฝากหมอลำมาล่างการโชว์แล้วกับหมอลำเสียงมาหกลำเด้อครับ เด้อครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมคณะเจ้าภาพนะครับผมฝากที่ตามก้อนพี่น้องครับผมสิไปแสดงไซฝากพี่น้องติดตามนั้นพี่น้องเด้อสุดปังบริเย่นะครับผมสำหรับเสียงไม่หกอลังการโชว์ปีนี้นะครับผมหมอลำน้องใหม่นะครับผมอลังการโชว์ฝากไว้น้ำพี่น้องครับผมราคากับบ่แพงเด้อ นี่ อันนี้เจ้าของครัวคุณแอนนะทุกคนมีเหมือนสุยางซูแนลนะพี่น้องครับผมผู้ใดอยากเมากะเมาใดพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเปรียบนั่งนี่คือจังไส้ใบสอยสัตนาอยากซ่อนโฮม
<laughs>
กิ่งบ่หลายใบบ่กวางกินแล้วก็แซ่บหนี
เออ อืม
ท่านี้ล่ะจิบ่ได้
เท่านี้แหละพี่น้องครับผมครัวคุณแอนขอฝากขอคิดกันละกันพี่น้อง
คือจังสาวจำปีมาหาเจ้าเราเลยถ่ายอยู่ใต้ล้างเรายานผูแองน้ำเจ้ามีแผลอยู่
อืม อ่า สวัสดีค่ะ แฟนแม็กน้อยไปไหน
อีไอคิวมาไปเสียมัน
ผู้ใดล่ะ แฟนแม็กน้อยไปไหนวะสัน
ผู้ใดแม็กน้อย
เอาแฟนแม็กน้อย
บ่ฮู้จ้า บ่แม่นแฟนกู
<laughs> มาเป็นแฟนเขาทีสวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมนี่พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องย่างซองเบิงก่อนพี่น้องย่ามแรงบานเฮาพี่น้องครับ ผมบรรยากาศแบบกำลังจะคลึกครื้นนะครับทุกคนช่วงนี้ศิลปินหมอลำเฮากับเขาบ้านพักเพื่อที่จะซ้อมแล้วพี่น้องครับผมฝากด้วยก็แล้วกันนะครับผมผลงานการแสดงและเมื่อตอนก่อนทำนองขอนแก่นเรื่องใหม่ปีที่หกหมอลำเสียงมือหุ่นอุปสกรพี่น้องเกาหลีพี่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผมเจ้าภาพท่านใดที่อยากจะได้ลูกหลานหมอลำเสียงมือหุ่นอุปสกรหรือว่าหมอลำอลังการโชว์นะครับผมไปสมโภชประดับเกียรติได้งานนะครับผมอยู่ที่หมุดด้านล่างนี้นะครับผม ปักหมุดเบอร์โทรให้เรียวเรียบร้อยนะครับผมศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า สายตรงหาบอสหนุได้เลยนะครับผมถามรายละเอียดถามราคาพี่น้องครับผมลดได้น้อยก็ลดได้พี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวพาพี่น้อง มาส่องเบิ่งห้องหัวกันนะห้องหัวเปิ้นเฮ็ดหยังน้อนี่ห้องหัวเนี่ย ห้องหัวเปิ้นเฮ็ดหยังนอห้องหัวเปิ้นเฮ็ดหยังนอถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ไหมน่ะ ถ่ายได้ไหม อันนี้บรรยากาศห้องหัวนะครับผม เต็มวงไหมเต็มวงครับแอดมินหล่อขอบพระคุณนะครับผมแชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมอยู่ห้องมีตู้ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสาวเบิร์ดขอบพระคุณลุงใหญ่ด้วยนะครับผม
มาแล้วแฟนเนี่ยสุดามาแล้ว
<laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณด้วยนะครับผมขอบพระคุณกำลังใจจาก ลุงใหญ่ด้วยนะครับผมนี่พี่น้องบรรยากาศในห้องหัวเพิ่นกำลังเร่งรีบได้พี่น้องครับผมช่วงนี้ก็เร่งงานจักหน่อยเพิ่นสิเปิดวงแล้วพี่น้อง นี่ อันนี้บอสนุมาแล้วนะครับผมรับคนเพิ่มไหมตั้งวงอยู่จังหวัดอุดรธานีใช่ครับผมตั้งวงอยู่อุดรธานีพี่น้องรับคนเพิ่มไหมรับเฉพาะแดนเซอร์นะครับผมในส่วนของในส่วนของหมอลำอลังการโชว์นะครับผมจะรับแดนเซอร์อยู่พี่น้องครับผมศิลปินผู้ใดที่มีความสามารถในการร้องการรำก็ทักหลังไมค์ไปที่เพจหมอลำอลังการโชว์เลยก็แล้วกันนะครับผมส่วนหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรไม่รับศิลปินแล้วนะครับผมรับเฉพาะแดนเซอร์พี่น้องครับผมเรือบ่ไหลเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมในการสืบสานศิลปวัฒนธรรมนะครับผมร่วมเดินทางมอบความสุขไปน้องแฟนคลับแฟนเพลงฤดูกาลปีที่หกหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรก็สามารถติดต่อหลังไมค์เพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแอดมินเราจะตอบรับนะครับผมฝากติดตามน้ำกันละกันพี่น้องครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งทางขั้วก่อนเด้อบัดนี้ทางขั้ว ทางขั้วเฮาได้หยังเนาะทางนี้
กำลังนั่งทิ้งจอย
สวัสดีจ้า
ฝึก ฝึก
อืม
วันนี้
สวัสดีครับผมซื้อน้องอิหยังล่ะ น้องมิกนะคร
กำลังหัดล่ำกำลังหัดล่ำ
ับผมกำลังหัดลองหัดล่ำพี่น้องครับผมหลานพ่ออ้วน
เออ เวลาว่างเวลาว่าง
เวลาว่างก็หัดลองหัดล่ำนะครับผ่มติวผู้ใดติวให้น้องมือนี่
แม ผู้จง
คู่จงอ่างข้างสอดแจ้งพี่น้องครับผมถึงจะมาเซจงอ่างแต่ก็ข้างได้เด้อ
ได้ทุกลูกเถอะ ปวดโป้
สวัสดีพี่ลมด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ลมด้วยนะครับผม
อันมาเลี้ยงลูกซอยเด้ออีหอยแม่เลยผู้ใดอยู่ในสดกระไดขอสูตรขอไปต่อ
ครับ
เออสองร้อยก็ชีวิตพี่น้องเนี่ยอยู่เรื่องกินส่งมาให้ในถอเออส่งมาเนี่ยแต่ตุ่มตุ่มอยู่
ครับผม แตกตึมตึมอยู่นี่พี่น้อง อืมพี่น้องครับผม
เออพี่น้องผู้ใดอยากเห็ดลงท่านอยู่บ้านผักหมอลำก็ได้เด้อ
ก็ได้เด้อพี่น้อง
เออบ่ต้องไปเห็ดไก่ดอก
ครับผม
เออ มาเลี้ยงลูกซอยพ่อใหญ่อ้วนแน่ซอยบอลนกบอลลูกแน่
มาเลี้ยงลูกมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานซอยกันเด้อพี่น้องคร
เออหลายัคักพี่น้องเลย
บผม ครับผมลูกหลานเท่าไหร่ขึ้นขอบก็ให้ขึ้นได้พี่น้อง
เออ
เสียงโหอลังการโชว์แม็กบ้านนาพ่อพลอยู่ไหนวะซาน
แม่เราคนกำลังกลับมาจากประเทศฮ่องกง
กำลังกลับมาจากฮ่องกงนะครับผมเดี๋ยวพอๆกันแทนแน่นอนพี่น้อง
ได้ ครับ
นะครับผม เห็นเมื่อสุขุสุขคนแล้วพี่น้องครับผมถึงหานเฮานะครับผมในปีนี้เมื่อใดลูกซิมี่กุมปีดน่าจะยี่สิบแปดนะครับผมยี่สิบแปดตอนแรกจะเป็นยี่สิบหกนะครับผมแต่ว่า อ่าบอสนกน่าจะใส่เสียงยี่สิบหกนะครับผมเจอกัน ถ้ามายี่สิบแปดเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวติดตามรายละเอียดนะพี่น้องเด้อหน้าเพจเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งให้ทราบเด้อครับเด้อ นะครับผมน้องเบิร์ดฝนตกไหมครับฝนไม่ตกนะครับผมฝนบ่ตกพี่น้องครับผมฝนบ่ตกเด้อครับเด้อเปิดวงไลฟ์สดหรือเปล่าครับเปิดวงมีไลฟ์สดอยู่พี่น้องสามตุลาคมหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเปิดฤดูกาลปีที่หกนะครับผมส่วนเดือนหน้านะครับผมยี่สิบเจ็ดกันยานะครับผมหมอลำอลังการโชว์เปิดอยู่ตลาดบ้านจีดเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บรรยากาศยามแลงนะครับทุกคนเบิ่งลูกๆเขากับมาหุ่มกันอยู่ร้านกับเขาเลยพี่น้อง มาหุ่มมาจุ่มกันย้อนหลังกับคอแบบนี้นะพี่น้องครับผมเพราะว่าอีกจักน้อยจะได้เช็คชื่อนะครับผมจะได้เช็คชื่อแล้วก็ซ้อมนะครับผมในส่วนของสคริปต์คอนเสิร์ตใหม่นะครับผมรับคนเล่นตลกเพิ่มไหมรับในส่วนของอลังการโชว์นะครับผมส่วนมากเด้อพี่น้องเด้อเสียงไม่หกเข้าตอนนี้ก็จะเต็มแล้วแล้วก็เหลือแค่ตำแหน่งแดนเซอร์นะครับผมเอเบอร์คีตำแหน่งเด้อพี่น้องครับผมผู้ใดอยากเป็นแดนเซอร์ก็สามารถทักหลังไมค์หมอลำเสียงหงอุปสกรได้เลยนะครับผมสวัสดีจ้าลูกบาเวอร์สวัสดีครับผม ยี่สิบเจ็ดสิงหามีไลฟ์ใหม่ครบรอบสองปีอีหลาน้อยน่าจะไม่มีไลฟ์สดนะครับผมน่าจะไม่มีไลฟ์สดนะครับผมในส่วนของวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหานี้วันครบรอบสองปีอาอายเสกุณาพรเข้าสู่อ้อมกอด พ่อจ๋านะครับพี่น้องครับผมเข้าสู่บ้านพักหมอลำเสียงวงศกรครับผมแต่ว่าพี่น้องสามารถติดตามชมคลิปแล้วก็ ติดตามข่าวสารได้ที่เพจต่างๆและก็เพจลักเพจนี้เดี๋ยวมีข่าวสารอีกอย่างนะครับผมในวันที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวบ่าวเบิร์ดจะอัปเดตให้รับทราบแล้วก็รับชมกันนะครับผมถ้าล่องไปซ้ายเดี๋ยวอิสนาขอบ้านพักครับผมบอสน้อยอยู่ไหนเนาะน่าจะน่าจะอยู่บ้านนะครับพี่น้อง นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องยางเราเบิ่งบรรยากาศยามแรงจากข่าวก่อนพี่น้องครับผมก่อนที่จะเข้าสู่ในส่วนของห่วงซ้อมภาคคำนี้นะพี่น้องเด้อซ้อมแต่ยังเหมือนสอบพี่น้อง ซ้อมเก้าโมงเช้าทุกวันนะครับผมแล้วก็เลิกบ่ายสามชั่วโมงพี่น้องนี่ น้องๆแดนเซอร์นะครับผมแม็กน้อยคือบ่เห็นมาตีกลองน้องแม็กน้อยนะครับผมล่าแล้วพี่น้องครับผมไปทำสายงานที่ชอบนะครับผมฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อลูกๆเสียงหกนะครับผมลูกๆอลังการโชว์นะครับผมติดตามให้พี่น้อง นะครับผมฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจกับลูกๆสู้คนทุกคนน้ำกันแล้วกันครับผมโลกพงศกรกอดรักน้องไอมากขอบพระคุณนะครับผมพระเอกฉลองชัยปีนี้ก็เต้นได้พี่น้องครั
เต็มครับเต็มแถวนาครับผม
บผม
แอดมินไปสิเปิด
แถวหน้า
นาพูดนา
เพลง
กะฮะ
กอง
ได้บ่
เพลงหยัง
จัก มันเปิดจังได โปงล่างได้บ่
ได้อยู่
เปิดเป็นหนึ่งได้บ่แสดงตัวได้บ่ฉัน
แอดมินน้องอุ้มบโยเสียงหูเราติเบิร์ดอยู่ครับผมอยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง อยู่คือเก่าเด้อพี่น้องครับผมทำงานหลังบ้านนะครับผมสำหรับในส่วนของมีอุ้มนะครับผมแต่ว่าท่านนี่กำลังต้มข้าวต้มหยังอยู่พี่น้องครับผม ดูใกล้นะทุกคนอีโอจะอันคนแห้งเด้อมันสิเข่าตาพี่น้อง มันสิเข่าตาพี่น้องหอมหอมเด้อพี่น้องท่าบ้านหอมบ่เนาะ คันแม่นงามตาสิตายน้องคอยอายอับอายเอาลองผิด
สังเกตเจ้าของ
งามตาพี่น้องกินหอนงามตาบ่เนาะเสียงบ่อยๆมานำลำโพงเลยพี่น้อง
บ่ยัง ให้เบิ่งแยงโลกาพ่อแม่แทนงามตาแน่ได้บ่น้อย ขอโทษอีหลีเหตุการณ์ครั้งนี้มันผิดที่น้อง
นี่ น้องๆในเสื้อกำลังรวมตัวกันนะคะ
อายความฝันเบิ่งแยงเจ้าของแล้วอย่าลืมต่อน้อง
นี่
งามตาเมียพี่
นี่ทางนี่พี่น้องน้องอาอายมาอยู่ไหนครับยังไม่เห็นเลยครับผมตอนนี้บาเบิร์ดยังไม่เห็นกันอยู่พี่น้องไม่เห็นกันสองหมื่นเลยพี่น้องเราจะย่างสวนกันไปสวนกันมาอยู่พี่น้องแต่บ่เห็นกันจ้าเทื่อพี่น้อง
อย่าป่า
นะครับผมนี่เพิ่นนั่งเป็นจุ่มกันดีดีดอกพี่น้องทางนี้ ก็จังเฮ็ดเนี่ยพี่น้องนี่ พระเอกโอ๊ตหล่อมากขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมทางนั้นส่งหิวเขาแล้วพี่น้อง ครับผม นี่บรรยากาศยามแลงนะครับทุกคน เอามาหาพี่หาน้องครับผมมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศยามแลงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทุกๆแรงนะครับผมเดี๋ยวว่าเบิร์ดจะมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศแบบนี้เลยพี่น้องครับผมพ่อพี่น้องได้หายคิดถึงส่วนจะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดอีกวันไหนเดี๋ยวติดตามรายละเอียดทางเพจหลักเลยนะครับผมเดี๋ยวแอดมินเพิ่นจะอัปเดตเด้อพี่น้องเด้อว่าไลฟ์มื้อใดราคาจากบัตรนั่นนู่นนี่มีไผรับเชิญมาแน่ฝากพี่น้องติดตามนำกันละกันนะครับผมว่าจะเป็นเสียงหกนพศกรแล้วก็อลังการโชว์นะครับผมฝากติดตามนำกันละกันครับพี่น้องครับผมเอาพี่น้องครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาสมมาพาควรแล้วมื้อนี้บาวเบิร์ดนักเรียนแอดมินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอกล่าวเข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับผมติดต่องานแสดงศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า ขอบพระคุณครับ